มานะคะทุกคนคลิปนี้ <laughs> สร้างตัวตนสักหน่อย จะพาทุกคนไปเก็บชะอมนะคะ ก่อนจะไปเก็บชะอมก็จะไปตัดใบตองมารองตะกร้า แน่ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะก็มีประโยชน์อย่างนี้แหละค่ะ ปลูกไว้ในสวนในพื้นที่เล็กๆ ตัดออกมา เสร็จแล้วก็จะเอาไปลอง ได้ใบตองมาแล้วก็จะเอารอง ตะกร้านะคะ ผักจะได้ไม่เหี่ยวเฉาง่าย จะได้เกิดความชื้นแล้วผักก็จะไม่ลวกไม่ออกตามซอกนะคะ ตรงนี้ตรงกลาง เนี่ยเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเก็บผักกันค่ะ ชะอมยอดกำลังพอดีเก็บ วันนี้เก็บไว้กินนะ ปลูกไว้เยอะถ้าเหลือก็ แบ่งเพื่อนบ้าน ยอดใหญ่ปลูกไว้ได้กิน นี่ เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆ แค่นี้ก็พอแกงแล้ว จะเก็บเอาเพิ่ม ต้นนี้ยังต่ำอยู่ หนีไปเลยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ยิ่งช่วงนี้ฝนตก ชะอมโตเร็ว เก็บได้ก็ใส่ตะกร้าไว้ ต่ำๆเก็บเอาเลย ปลูกไว้ก็ได้กินอย่างนี้ วันนี้ทำคลิปเก็บผักชะอมให้ดูนะคะ ยอดถ้าไม่เก็บ ยอดก็จะแก่ ก็จะได้ตัดทิ้งก็ต้องเก็บ เก็บไปเลยอันนี้ปลูกแซมผักหวานป่า ปลูกไว้กินนะคะ แต่มันเหลือ มันเยอะเกิน ไม่ต้องตัดก็ได้อันนี้น่ะ ลิเอาเลย ดึงถอยคืนเวลาลิ แล้วค่อยไปซ่อมเอา ต้นมันใหญ่แล้ว ได้เยอะ ปลูกไว้ก็ได้กินละพี่น้องเอ้ย ผู้ชมเอ้ย ใครมีที่ว่างๆนะ ไม่ต้องปลูกเยอะหรอก แค่จะปลูกพอกินนะ มาเด้อ เก็บชะอมที่บึงกาฬ
<laughs> รอด ตะกร้าอยู่ไหนละบาดทีนี้ ยังไม่ได้เอาใบแก่ออกเลย เมื่อกี้หักหักเอา แบบนี้ก็มาซ่อม มันแก่เกินไป ตัดออก ยังเหลืออีกเยอะนะ ยังไม่ได้เก็บ เดี๋ยวเก็บกันเลยนะคะ
นี่ได้เท่านี้ละค่ะ เก็บผักชะอมวันนี้ ไปละจ้าผู้ชม สวัสดีค่ะ